สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกับพิกุลใน EP ที่ 23 นะคะ EP นี้เราก็จะทำการจบแถวที่ 3 ขึ้นแถวที่ 4 ของเรานะคะ พอเราถักมาถึงช่วงสุดท้ายของแถวนะคะ เราก็พันหัวเข็มนะคะทำพอ1คอ2ครั้งนะคะ ลงตรงมุมสุดท้ายนะคะ หลักสุดท้าย2ครั้งนะคะ ช่วงหลักสุดท้ายของแถวนะคะ เราจะทำ2หลักนะคะ ลงในหลักเดียวกันทุกแถวนะคะ แถวต่อไปเราก็จะมาขึ้นแถวที่4นะคะ เราก็ขึ้นโซ่3นะคะ ขึ้นโซ่3เสร็จแล้วเราก็พลิกชิ้นงานนะคะ แล้วก็ ทำพอ1คอนะคะ ลงตรงหลักโซ่3นะคะ อีก1ครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็น2หลักคู่นะคะ ต่อไปเราก็จะทำพอ1คอนะคะ ลงทุกหลักนะคะ หรือว่า F ทั้งแถวนะคะ จนจบแถวเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะไม่เพิ่มแล้วนะคะ ไม่เพิ่มหลักแล้วนะคะ เราก็จะถัก F ธรรมดานะคะ ไปจนจบแถวนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปก็เพื่อนๆถักแถวนี้นะคะ ไปจนจบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนจบแถวที่4ขึ้นแถวที่5กันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาถึงแถวสุดท้ายนะคะ ของแถวที่1 2 3 4 แถวที่4ของเรานะคะ 1 2 3 1 2 3จบแถวที่3นะคะ พอเราถักมาถึงหลักนี้นะคะ เราก็ทำพอ1คอนะคะ ตรงหลักโซ่นะคะ อย่าลืมว่าหลักโซ่หลักสุดท้ายของเราจะลง แถวละ2ครั้งนะคะ ด้านริมนะคะด้านริมเราจะลง2หลักนะคะอย่าลืมนะคะทุกแถวนะคะหน้าหลังนะคะ แบบนี้นะคะ
ไม่ได้ กูทำเรื่องแบบ
ด้านริมเราจะขยายออกนะคะเราจะขยายแค่ด้านริมนะคะด้านริมของระบายเสื้อหน้าหลังนะคะ พอเราจบแถวนี้นะคะเราก็ขึ้นโซ่4นะคะ ไม่ใช่ค่ะขึ้นโซ่3
ง่ายๆเลยนะสิถ้าเราจะคุยกัน
แล้วก็พลิกชิ้นงานนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มทำพอ1คอลงในหลักเดียวกันนะคะอีก1ครั้งนะคะเราจะขยายแบบนี้ทุกแถวนะคะ ต่อไปก็โซ่1นะคะ เว้น1หลักนะคะ เราจะเว้น1หลักลงหลักที่2นะคะ F ลงหลักที่2โซ่1เว้น1หลักนะคะ F ลงหลักที่2โซ่1เว้น1หลักลงหลักที่2นะคะ แบบนี้นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะสลับกับแถว หลัก F แบบนี้นะคะ เราจะสลับกันไปแบบนี้ได้ครบตามจำนวนหรือว่าความยาวของระบายเสื้อ ที่ของเพื่อนๆต้องการนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่า ด้านลายริมแบบนี้เราจะลง 2F ทุกหลักนะคะเอ้ยไม่ใช่ทุกแถวนะคะหน้าหลังนะคะเพราะว่าจะขยายด้านข้างออกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะถักแบบนี้ไปจน จบแถวหรือว่า ตามจำนวนที่ เพื่อนๆต้องการนะคะเห็นไหมคะของพี่กุลจะทำสลับไปแบบนี้3แถวนะคะ แบบนี้3แถวนะคะพอถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเราก็จะเป็นลายระบายนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถัก สลับแบบนี้ไปครบตามจำนวนที่เพื่อนๆต้องการนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกัน ช่วงหลักสุดท้ายในคลิปหน้านะคะ ถักวนไปเลยนะคะ